Hello everybody, Hello 大家好，สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสาวแหล่นะคะ 今日又見到靚靚噶啦，靚靚出場啊！大家今日好凍啊！ <laughs> 今日特別凍啊！大家9度咋？啊，靚靚都要出嚟啊！咁凍都要出嚟啊！大家， <laughs> 啊，出嚟做咩咧？出嚟嚟食嗰啲整咗呢個流口水，炸魚青芒果沙律嘅。วันนี้ก็จะมากินยำมะม่วงประกอบนะคะยำมะม่วงประกอบค่ะ อร่อยมากเลยนะคะทำให้ดูแล้วค่ะ ง่ายๆจ้าน้ำลายไหลพี่น้อง <laughs> 靚靚都出場啦嘛，好靚咧，我靚唔靚先？我個眼好大噶，見唔見到啊？特別大啊隻眼，係咪好靚好 sexy 咧？ <laughs> วันนี้ก็จะออกมาพบปะพี่น้องนะคะสาวแหล่นะคะ สาวแหล่มาสไตล์แบบสาวแหล่นะคะ ก็จะมากินยำมะม่วงยำประกอบมะม่วงจ้า โอ้ยมีผัก ใบบัวบกไม่รู้จะกินหรือเปล่าไว้นี่ก่อนจ้ะพี่น้อง <laughs> มาเสร็จแล้วแต่ก็我瞓覺咧，我老公不停擰過嚟望下我，望下幾次幾次咁嘅。佢瞓瞓下覺咧，佢擰過嚟望，可能佢驚我變咗樣啊！ <laughs> 佢可能驚我變咗樣嚇親佢啊！ <laughs> 不停咧擰過嚟望下望下望下咁噶。 <laughs> 可能佢同我瞓咧，佢可能驚驚地啊！我估佢 <laughs> 驚咗你啊，怕咗你啊， <laughs> 驚我變咗樣啊！ก็จะนอนกับสามีนะคะ สามีก็จะกลัวนะคะ เพราะว่าเวลานอนนี่สามีนะคะ ก็จะพยายามก็จะมองแล้วมองอีกหันมามองแล้วมองอีก ก็กลัวจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตานะคะ กลัวว่าจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาได้เวลานอนนะคะ ก็คงจะตกใจนะคะพี่น้อง <laughs> เสร็จแล้วแต่ก็แซ่บพี่น้องแซ่บมากเลยโอ้ยไม่อยากจะแกล้มอร่อยมากทำจานใหญ่จ้ะพี่น้อง ก็คงจะกินไม่กี่คำก็จะไปเลยนะคะ จะไปทำกับข้าวค่ะจะไปทำกับข้าว我食幾啖我就走噶啦。嗱，有冇人經過呢度？仲唔停低同我打招呼係咪？你喺度睇到我經過，你唔同我打招呼啊？話你聽啊！ <laughs> 你要同我打招呼先得噶。唉，มันแซ่บพี่น้อง โอ้ย ปลาช่อนทะเลจะเอามาทอด โอ้ยแซ่บ好食啊！又酸又辣啦。โอ้ยอร่อยแซ่บหลายประกอบมันนิ่มพอดีจ้ะ มันกรอบๆแล้วมันออก มันซึมเข้าไปในน้ำยำแล้วมันจะออกฉ่ำๆชุ่มๆฉ่ำๆ我老公怕咗我啊！瞓瞓一覺我擰過嚟望，驚我變樣。唉，你知唔知道啊？好難化妝㗎，又化妝啦，好難化妝㗎，你知唔知啊？我俾嘥咗幾多時間嚟化妝啊，先至有咁嘅效果啊！你知唔知道啊？ <laughs> 又要拍完又要落妝咧，你話幾麻煩？你要支持下我先得㗎，你又唔支持下我， <laughs> 我幾辛苦啊！咁樣打扮。ในการแต่งหน้าก็จะยากหน่อยนะคะ ในการแต่งหน้าก็ยากมากเลยนะคะ แล้วแต่งเสร็จแล้วถ่ายเสร็จถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็จะไปทำการล้างหน้าล้างอะไรมันก็จะยุ่งยากนะคะพี่น้องเพราะว่าอันเนี้ยยากมากเลยนะมันลบยากนะคะพี่น้อง ถ้าใครเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจ้าแซ่บผู้ใดผ่านไปผ่านมากดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนี่ยกดกระดิ่งพร้อม เบิ่งซื่อๆบ่ทักบ่ทายกันเลยจ้า ดูเฉยๆไม่เข้ามาทักมาทายกันเลยนะจ๊ะพี่น้องนะ <laughs> ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะโอ้ยแซ่บโอ้ยแซ่บอ่ะไม่ต้องกินกับผักเลยค่ะเพราะในนี้มันมีครบรสแล้ว好多味道喺度ยำประกอบค่ะ ก็จะกินลดน้ำหนักนะคะ จะได้ผอมๆจ้ะพี่น้อง โอ้แซ่บมากเลย อร่อยที่สุด เป็นปลาช่อนทะเลจ้า ปลาช่อนทะเล ซื้อเรือมาทอด ทอดกำลังกินจ้ะพี่น้อง ก็เลยเนี่ย มันมีเครื่องที่บ้านนะ มันมีเครื่องครบเลยจ้ะ เครื่องมันก็จะครบแล้วทีนี้เราสามารถทำไอ้ยำประกอบมะม่วงยำประกอบได้จ้ะ พูดไปก็น้ำลายไหล ขนาดกินไปด้วยยังน้ำลายไหลเลยคิดดู มันแซ่บขนาดไหนเนี่ย กินโดนพริกทอดยิ่งอร่อยจ้ะ 哇，好刺激嘅味道，係好食嘅。如果你識食嘅話咧，超好食噶。嗯，อร่อย ถามว่าแต่งอย่างเงี้ยผัวจะกลัวเปล่า ก็อาจจะกลัวเหมือนกันนะพี่น้องนะ <laughs> 你係咪想問我咁樣打扮啊？老公見到你驚唔驚啊？我諗佢驚驚地㗎，我諗佢都驚驚地㗎。如果唔係咧，瞓覺佢唔會擰過嚟望我㗎。 <laughs> 瞓覺擰過嚟望幾次，係不停咁望，不停咁望啊！可能驚驚地啊，我估佢。驚瞓瞓下又變咗樣啊！ <laughs> สาวแหล่ก็จะขำผัวนะคะ เพราะว่าแต่งตัวอย่างนี้นะคะ เวลานอนนะคะ คือลบหน้าลบตาไม่ใช่นอนแบบนี้หรอก ไม่ใช่แต่งตัวแบบนี้นอนนะคะ กลางคืนเวลานอนนะคะผัวก็จะหันหน้ามามองทุกทีทุกทีเลยค่ะ <laughs> สงสัยกลัวจะเปลี่ยนหน้าเวลานอนนอนนอนไปก็จะเปลี่ยนหน้าไปเป็น มันมีหลายแบบหลายสไตล์เนาะก็คิดไปอะเนาะจะไปรู้เขาเหรอเขาอาจจะนึกกลัวก็ได้พี่น้อง <laughs> โอ้ยแซ่บหลาย น้ำมันฉ่ำเพราะยำไว้ได้สักพักหนึ่งแล้ว โอ้น้ำมันฉ่ำมากเลยจ้ะ อร่อย แซ่บแซ่บพี่น้อง ยำมะม่วงประกอบจ้า จะกินอย่างนี้จะไม่กินข้าวแล้วจ้ะวันนี้ วันนี้จะไม่กินข้าวนะคะ จะกินอันนี้ก็แล้วแล้วไปเลย กินเพื่อลดความอ้วนจ้ะพี่น้อง <laughs> ไม่ค่อยนึกอยากข้าว ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมเข้ามาทักทายสาวแหล่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหล่ก็ 邊個啊？經過啊？停低啊！同我打下招呼啊！ <laughs> 嗯，好辣啊！辣得嚟又好食，又好刺激啊個味道，啱晒呢個冬天食辣辣地，食咗呢個咧就唔想食飯噶啦，กินไปแล้วก็ไม่กินข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้กินตอนเย็นๆอีกรอบหนึ่งค่ะ ว่าทำหมดเลยจ้ะพี่น้อง ปลาช่อนแห้งนะปลาช่อนแห้งตากแดดอะ4ตัวทอดหมดเลย แล้วก็ทำยำหมดเลยจ้ะ เพราะว่ากลัวจะมะม่วงจะเสียกลัวเครื่องต่างๆจะเสีย ก็เลยยำซะทีเดียวหมดเลย มะม่วงมันแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วมันจะแข็งจ้ะ ก็เลยเอามาทำให้หมดจ้ะ 咁樣我靚唔靚先？佢話係咪好靚咧？係咪又靚又 sexy 咁啊？好靚咧！我叫咗靚靚啊，冇嗌錯啊吓！ <laughs> วันนี้ก็จะชื่อว่าสาวแหล่มีชื่อว่าสาวแหล่นะคะ จะออกมาสไตล์แบบนี้ก็คือสาวแหล่ค่ะ โอ้ยแซ่บหลาย น้ำมันฉ่ำพี่น้อง อร่อยมาก แซ่บ ใส่พริกทอดเข้าไป ว้า อ่ะ 好辣啊！又酸又辣又鹹。มีทั้งพริกสด มีทั้งพริกแห้งทอด เนี่ย พี่น้อง แซ่บหลาย 你係咪想問我啊？咁樣打扮你買餸啊？梗係唔係啦，咁樣打扮你買餸俾人笑咩？係咪？我唔敢啊！ <laughs> 你請我先得啊！你請我，你出錢請我啊！我啊敢啊！咁樣打扮你買餸啊！你又唔請我啊？你請我啊得啦。嗯，อร่อยค่ะแซ่บมากเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยเลิศ <coughs> เผ็ดจ้า โอ้โหละ <laughs> ทั้งพริกสดทั้งพริกแห้ง มันจะไม่เผ็ดได้ไงอ่ะ มันแซ่บซะก็ซะไอเนี่ย น้ำยำน่ะ เวลากลืนลงคอเนี่ยมันก็จะไอจ้ะพี่น้อง เพราะความแซ่บของมันอ่ะ อร่อย ยำปลากรอบมันก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องพูดมากก็รู้แล้วรสชาติของมันอร่อยขนาดไหน 唔使講咁多啊，知佢咁好味噶咯，係嘛？呢啲味道啊，最好味噶啦。嗯，โอ้ยแซ่บเปรี้ยวๆหวานๆกินอีกสองคำก็จะไปแล้วพี่น้องนะโอ้ยเผ็ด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 โอ้ยโดนพริกเข้าไปอ่ะกินไปครึ่งนึงแล้ว ถ่ายไปกี่นาทีแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะนานเกินไปพี่น้อง อ้าย เก็บไว้จ้ะ เก็บไว้กินตอนเย็นในครึ่งหนึ่ง 留翻一半嚟食。 ก็แบบแมวแรงแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครวันเกิดใครนะคะ ขอสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำๆรวยๆค่ะ ขอให้มีความสุขตลอดไปนะคะ 邊個今日生日咧？祝你生日快樂 Happy Birthday 身體健康，學業進步啦，搵多啲錢啦，至緊要係開開心心啊，大家飲杯。啊，留翻一半啊，晏啲食。好啦，今日再見啦，大家。靚靚要走噶啦，สาวแหล่ก็จะไปแล้วนะคะ ถึงเวลาสาวแหล่ก็จะไปทำงานนิดๆหน่อยๆค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง แค่นี้ละค่ะ 再見啦，大家，拜拜。